กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ
เอา แมคโครเจอแมคโครแล้วไปเจ้าได แมคโครเจอแมคโครนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ FC นะคะบวดอ่ะโอ้ยมีครบรถเลยค่ะ รถดำรถ เกตรถแมคโคร มีเบิร์ดเลย มากรถใดบัดนี้เอ้า มากรถใด
เดี๋ยวเรามีมาบายดักอยู่บ่
<laughs> ไปลองเบิง
เอามือยาวยันมือยาว
ย่านบ่ย่านมือยาวบ่นั่นเห็นบ่ ไปเบิงเอา ย่านบ่
มือยาวเว้ย
เห็นบ่ เห็นบ่ มันคือกันบ่นั่นเออมือยาวๆคือกันบ่ นั่น อย่าไปขึ้นรถเพิ่นเด้อนั่นรถคันนั้นมันขึ้นบ่ได้ได้บ่แม่นรถปูเสือได้ อืออืออือหยังวะหยังวะ
ต้องไปเรียนตะพุ่นมาเรียนที่พี่
<laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย สัมผัสสัมผัส
ครับมันคือ มือหยังคือใหญ่แต่
เออใหญ่กว่ามือปีอีกพุ่นเห็นบ่ อุ้ยไปเป่าดินเขาเด้อ ให้เป่าดินข้างใน หาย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 
หน้าหักเป็นเล็กได้หน่อย
เล็กได้ว่าแม่นใหม่เด้นั่น
มาพี่พี่พี่ มานี่มาบายเลย
มันคือเป็นจังสีว่าเพิ่นสิว่าที่เนาะเออ สำรวจให้เบิด อย่าไปขี่อย่าไปขึ้นของเพิ่นได้ ขึ้นบ่ได้ได้ โอ้หลอดไต่ทองรถแมคโคร <laughs> พุดอะพุดอะ โอ้ยเนาะ
มามีเอฟเบลมั้ง
คักแท้เนาะ
เห็นไหมพี่
แมคโครหน่อยเจอแมคโครใหญ่
มาพี่พี่ เห็นไหม เดี๋ยวเดี๋ยว มานี่หันก้นมั้ง หันก้นเอา ไป
หันก้นเฮ็ดหยัง
เอาดากนั่งหมุนตะขาบเอฟเบลเอฟเบล ไปมานี่มา หมุน หมุนเดินเดิน มานี่มา
เอา เอา
เดินไป
หมุนจักสามรอบเด้อ หมุนจักสามรอบ
ไปดักไป ไปก้นไปเดินไปดักถอย ถอย
กำลังเสพหญ้า เห็นหญ้าแล้ว เห็นหญ้าแล้วบัดนี้ เห็นหญ้าแล้ว ทำทาทำทา มีแผนสิลอยไปหาน้อง ไปบ่ได้ไปบ่ได้น้องเล่นน้ำอยู่น้องอาบน้ำปะ พอคุณบ่ว่างพอคุณบ่ว่าง
ขึ้นเนาะขึ้นได้บ่เนี่ย
แล้ววันนี้จะลองพาไป เก็บตกนะคะ เก็บตกไปเล่นน้ำที่อ่างน้องแก้วดูจะกล้าลงไหม เดี๋ยวเราไปลุ้นกันนะคะว่า จะกล้าลงอ่างไหมอ่างน้องแก้วนะคะ วันนี้ไม่มีสาวอุ้มนะคะ ให้น้องแก้วพาลงเด้อพอรุ่นอยู่บ่บุล่ะ ไปเราไปลุ้นด้วยกันเลยจ้ะ เบิ่ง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 เพิ่นเฝ้าไปหาน้องเห็นน้องหุยหุยหุยสิลงบ่ล่ะ สิลงบ่ล่ะ ฮะ เฝ้าแห้งสิลงบ่
อยู่ผู้เดียวลุงบ่ นั่งอยู่กับมัน
ลงบ่อยู่ผู้เดียว <laughs> อุ้ยนางปากอ่างเลย <laughs> โอ้โหโอ้โหเล่นแบบนี้เลยบ่ บ่ลงแต่ว่านางปากอ่างเลย เออ
มันสิหงายหลังเลย
แก้วแก้วมาบอกพี่ลงแน่แก้วพี่ประกล้าลง เออ มาสิมาลองเอาไม้เบิ่งมื้อนี้เฮ้ยจ้ะเอ้ยจ้ะเอ้ยจ้ะเอ้ยจ้ะ ว่าจะมาลองดูใหม่นะคะว่าจะลงน้ำไหม กับบ่กล้าลงคือเก่า บ่มีคนพาลง ปวดขาเงาๆ เออ เอานอนเล่นตั้งเทิง มันเจิ้นมันเจิ้นมันเจิ้นเข้าไปลงอาบเลยแหม เข้าไปลงไปเลยแหม สู่น้องแก้วบ่ได้ตัวนี้ แก้วยังกล้าลงเลย เอาขาย่างเบิ้ง เอาขาย่างเบิ้ง ตัวบอกย่างสูงสิย่านอยู่เออ ก้าวขาหลังลงไป เออก้าวลงไป ก้าวลงไป เอาขาหน้าลงวันนี้ลง ลงไป ลงไปเบิ้ง แต่ได้ลงแล้วไม่อยากขึ้นได้ล่ะ เออ ไม่ได้ <laughs> ต่อยดากกินละ <laughs>
มาจะวิดน้ำเด้อวิดแต่น้ำเด่นตัว
บอกกล้าลงคือเก่าค่ะมาสิมาแก้มือใหม่แหม เออเออ บอกกล้าลงเล่นแบบนี้เอาเลยเออโยโย่
น้ำเล่นได้กี่ตมตัวมามามา
พ่น เสียงพ่อดอย
มา มาพี่มาเล่นน้องๆนะ
เวลาเอิ่นมาขึ้นมาบ่อยากขึ้นได้บัดนี้สิทำท่าสิลงเด้ เออย่อลงเออย่อลงเออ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 ลงเออลงเออ เอ๊ะคนสิลงอยู่
มามามาลงดอก
ลีลา
มามามา
นึกว่าแต่พอรุ่นอยู่สิให้พอรุ่นพาเอาแก้วลงสอนพี่ปีจังหน่อยนี่นะ
พอรุ่นบ่อยู่ค่ะ
เอ้ย
ไปธุระมามามา ไปเกินไปเกิน
คนอยากเล่นอยู่ แต่บ่กล้าลงเอาเอาเออเอา เอา พวดอ่ะโอ้ยผู้สาวนั่งอาบน้ำ <laughs> เฮ้ยอย่า
มามาโอ้
สาวอาบน้ำกลางท่ากลางดง
มาลงดอก
นี่ นี่
ไป
ตัวกันลงว่ะ
มาลงดอกลงลงว่ะ
อาบให้แก้วพร้อม ลีลา ลีลาไปแล้ว ไปเล่นน้ำนองดีกว่า บกล้าลงน้ำเว้ย มาตอนนี้ก็เปียกโตคือกันละวะ <laughs> ว่าขนาดแก้วเขาบ่ได้อาบน้ำเขายังดำปื้อๆอยู่ โตอาบน้ำยังบ่ดำทอน้องเลย ปีเอ้ย
โอ้ได้งานดีแต่เนาะ
ผู้บ่าวอาบมาแต่แหงานล่ะ มื้อแลงเราไปกินต้มไก่เด้ บ่าวอาบมาแต่แหงาน พุ่นเอ้ย เอ้ย พี่ปีพี่ปีมาย่ำใดพอบ่อยู่จักเทียเด้ หนูก็เลยบ่ได้เล่นน้ำพี่ปีบ่ได้พาพี่ปีลงน้ำเลย
แดดร้อนๆแต่ค่อยมาเล่นแต่ค่อยมันสิอันลง
พุ่นเพิ่นถูพีแล้วเด้อบัดนี้ นั่นน่ะอ่อนเขาแล้วอ่อนเขาแล้วมื้อนี้สาวอุ้มบ่มาบ่น้อเพิ่นสิถามกันติเนาะ พี่อุ้มบ่มาบ่จ้า หุ่นเหมือนพี่ปีตอนน้อยๆเลยสาวแก้วนี่
ต้องมาหาน้ำ
จอบจอบจอบไปหาน้ำมันแฉะแล้ว ไอ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปน้ำนองแล้วบัดนี้
ไปต่อ
ไปเดินต่อ ขอบคุณค่ะที่ให้มาเล่นน้ำ <laughs> มาจอบร้อยเล่นน้ำค่ะ เย้เย้
ไป เห็นไหม
เอ้ย
มานี่มา พี่
อยากหยอกน้องอยู่
ไป
อยากหยอกน้อง
มา